อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับเด็กอนุบาลโรงเรียน เทศบาลสามก้องอยู่จังหวัดไหนครับ อ่าเด็กภูเก็ตนี่เองนะเดี๋ยวเราจะมานับเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าด้วยนิ้วมือนะครับนิ้วมือของเราเนี่ยแบ่งเป็นซ้ายอ่าเป็นหลักสิบและหลักหน่วยจริงไหมถ้ามือขวาคือหลัก เฮ้ยมือขวาคือหลัก อ่ามือขวาคือหลัก แล้วมือซ้ายคือหลัก อ่าไหนนั่งตัวตรง เบสิกมือ เอานับดังๆช้าๆชัดๆนะครับเอานับหนึ่ง เร็วเกินแล้ว หยุดก่อนไหนสิบสองขอดูหน่อยอ่ะสิบสองประกอบไปด้วยเลข หนึ่งที่หลัก หนึ่งที่หลัก สิบและสองที่หลัก อ่านับต่อสิบ อ่าเดี๋ยวหยุดก่อนนายหยุดก่อนยี่สิบห้าชูขึ้นมาครับ นั่งตัวตรงยี่สิบห้าชูขึ้นมา นายยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้าประกอบไปด้วยเลข สองที่หลัก และห้าที่หลัก อ่านับต่อไป
หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
เอาหยุดก่อนในสิบสองชูขึ้นมาไอ้สองคนนี้เขาเป็นแฟนกันเหรอเขาเลยนั่งข้างกัน อ้าวสี่สิบสองประกอบไปด้วยเลข สี่กับสองสี่ที่หลัก และสองที่หลัก เอาชูขึ้นมาชัดๆให้เพื่อนได้ดูด้วยเพื่อนเขาจะได้เรียนตามอ่าสี่สิบสองนับต่อครับสี่สิบสาม
สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ
ไหนหยุดก่อนในห้าสิบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งห้าสิบขอดูห้าสิบก่อน ห้าคือนิ้วอะไรตอนนี้ ห้าคือนิ้ว ห้าคือนิ้วโป้งจริงไหมพอห้าสิบเพราะฉะนั้นนิ้วโป้งจะอยู่มือ ซ้ายนะครับตอนนี้ห้าสิบมีเลข ห้ากับศูนย์ห้าอยู่หลัก และศูนย์อยู่หลัก อ่าชูขึ้นมาครับห้าสิบทุกคนเร็วชูขึ้นมาครับห้าสิบ ห้า ห้าสิบเอานับต่อห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้า สิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ
เอาในชูขึ้นมาให้ดูด้วย
หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
หยุดก่อนไหนชูขึ้นมาเจ็ดสิบเก้าอ่าเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเก้าสิบเจ็ดลูกเจ็ดสิบเก้าอ่าต้องอย่างนี้เจ็ดสิบเก้าใช่ไหนเจ็ดสิบเก้าขอดูหน่อยครั้งหนึ่งเจ็ดสิบเก้าอ่า นะเจ็ดเจ็ดสิบเก้านั่นเจ็ดสิบแปดลูกนั่นเจ็ดสิบแปดค่ะ เก้ายังไงเจ็ดสิบเก้าเก้าต้องแบหมดเจ็ดสิบเก้าอ่านั่นเจ็ดสิบเก้าต้องอย่างนั้นลูกตั้งสมาธิให้ดีนะเจ็ดสิบเก้าอ่ะเจ็ดสิบเก้าประกอบไปด้วยเลข เจ็ดกับเก้าเจ็ดหลักสิบและเก้าหลักหน่วย จริงไหมอ่ะนับต่อครับเจ็ดสิบเก้าแล้วอะไร
แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า
เอาจุดไว้ ไหนเก้าสิบเก้าชูขึ้นมา แบมือหมดแล้วนิ้วหมดแล้วนับได้ถึงเก้าสิบเก้าโอเค